ด้านกองพลพัฒนาที่ 2 นะคะ โดยกองพันทหารช่างที่ 202 ได้สวดมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ ที่กองพันทหารช่างที่ 202 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา พันเอกอรรถพลโรจนบุรานนท์ ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 202 กรมทหารช่างที่ 2 กองพลพัฒนาที่ 2 พร้อมด้วยกำลังพลนายทหารและนายสิบของกองพันทหารช่างที่ 202 ร่วมใจสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชรราชธิดา โดยกำลังพลได้ร่วมกันปฏิบัติภาวนา ถวายพระพร ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยค่ะ